ความลับที่ฉันซ่อนไว้เคยบอกใคร ไม่ต้องบอกแล้วไอ้เหี้ย สวัสดีคุณผู้ชมครับผม เพชรภูคนเดิมเพิ่มเติมเดี๋ยวบอก เกมที่ได้เล่นนะครับ ชื่อว่าเกม Scream Go ร้องเพื่อให้ได้เดินต่อซึ่งไอเกมนี้เนี่ยนะฮะ มันมีคนเล่นหลายแบบแล้ว วันนี้เรามาแบบบรรยากาศแบบ soft ๆนี่ถืออูคูเลเล่มา เราเล่นแบบธรรมดาพอครับ ไม่ต้องไปโวกเวกโวยวายบ้าบอเหมือนเชื่อว่าร้องเพลงแบบบอสซ่าสบายๆนะฮะฝากตัวรับใช้นาย มาเริ่มเลยดีกว่า ผมพูดได้เลยว่าระดับผมเนี่ยนะฮะ บินไกลแน่นอน ทะเลสีดำไม่มีแสงไฟ มองไม่เห็น ทาง เอาเฮ้ย เอาใหม่ เริ่ม สตาร์ท ทะเลสีดำ
I believe I can fly.
เฮ้ย อะไรวะ อะไรของมึง เราเปลี่ยนเพลงเป็นแบบ รู้ฉันรู้ยังไงก็คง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  เราพูดเบาไปเหรอครับคุณผู้ชม นี่ผมใส่หูฟังแล้วนะเว้ย รู้ฉันรู้ยัง ไง ไง ยังไงก็คงไม่ รู้ฉันรู้ยังไงเธอ ก็คงเลือกเขารู้ฉันรู้ถึงขอร้องยังไงคงต้องลืมเลือนโอ้โห เริ่มใหม่ครับสตาร์ทครับมา แม่เมื่อกี้ถึงท่อนไหนแล้ววะกี้เดี๋ยวเดี๋ยวท่อนไหนวะแล้วเราอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูยังขาดท่อนไม่เจอเลยแม่งไปซะแล้วเอาไปชาตินี้กูจะเกินร้อยไหมเนี่ยแต่ฉันรัก แม่งทำไมกูไม่ไปร้อยนาทีวะเธออาเน็บหนาว แม่งเอ้ยหรือเราจะท่องสูตรคูณกันไหมสองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหก สองสี่สี่แปดสองห้าห้า สิบ สองหกสิบสอง What the fuck กูจะท่องถึงแม่ห้าไหมเนี่ยแม่งหรือท่องเป็นบทกลอนไหมฮะเทพเจ้าแห่งตัวอะไรวะจืมชื่อชิวี่ไปข้าด้วยถือเลยครับอันชาติใดไรช่างชำนาญสิ้นเหมือนนารินไรชมบรรโลมสง่าใครได้เห็นไม่เป็นที่จำเริญตา เขาจะพากันเย้ยให้อับอาย เฮียเฮีย สรุปวันนี้นะครับผมก็ fail ครับ เกมมันเล่นยากจริงๆครับ เราเล่นแบบธรรมดาพอครับ ไม่ต้องไปโวกเวกโวยวายบ้าบอเหมือนบินไก่ มันเล่นยากอย่างนี้วะ สรุปครับสถิติของเราไม่อยากจะคุยครับแม่ ยี่สิบเจ็ด เมตร ได้กันเป็นร้อยๆเมตรอะโอเคครับก็อะไรที่ผิดพลาดไปการไหนขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์แชร์คอมเมนต์ subscribe channel ด้วย เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะครับผม ชอบคลิปนี้แชร์เพื่อนๆด้วยครับ แชร์แชร์แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเกี่ยวกับรีวิวหรือเกมอะไรอื่นๆก็ว่ากันไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ